เอาละครับ ก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมานำคลิปเกี่ยวกับเอ่อประวัติของเซอร์เซคลูซิเฟอร์นะครับนะ ซึ่งเซอร์เซคลูซิเฟอร์นี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เป็นตำนานนะครับนะ ก็ผมวันนี้ผมก็จะมาทำนั่นเองนะครับ โดยหัวข้อคลิปนี้ก็จะเป็นหัวข้อของตำนานของลูซิเฟอร์นะครับนะ หรือว่าจะเป็นทางด้านของตำนานของเซอร์เซคลูซิเฟอร์ซึ่งเอาเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับ ผมก็ทำประวัติพวกนี้มาเยอะแล้วเกี่ยวพวกเอ่อปีศาจแต่ว่ายังไม่ได้ทำจอมมารนะครับ โดยผมจะแยกเป็นสอง part นะครับ part แรกที่ผมทำขึ้นมาจะเป็นทางด้านของลูซิเฟอร์นะครับ ไม่ใช่ part ดิ ประมาณต้นคลิปจะเป็นทางด้านของลูซิเฟอร์นะครับไอตอนประมาณต้นคลิปจะเป็นทางด้านของข้อมูลของเซอร์เซคลูซิเฟอร์นะครับ ส่วนทางด้านของท้ายคลิปจะเป็นทางด้านของตำนานของลูซิเฟอร์นะครับ ซึ่งอันนี้จะแยกกันอยู่นะครับนะ ก็ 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 ก็ขอให้ทุกคนกดไลค์คลิปนี้เพื่อกำลังใจด้วยนะครับนะ เอาละครับลูซิเฟอร์ที่อยู่ในเม ดี เอ็กซ์ ดี ก็จะเป็นผู้นำสูงสุดของพวกปีศาจ มีปีกถึง สิบ ปีกบอกบอกถึงความแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็ปกครองกับจอมมารอีกสองคนนะครับ แต่ผมไม่ขอพูดถึง เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป ในสงครามสามขั้วหน้ายักษ์ใหญ่ คนที่ต่อสู้ในสงครามแล้วถือว่าเป็นกำลังที่แข็งแกร่งมากๆให้กับ พวกของปีศาจกับคู่หูของเขาอย่างอาชูก้านะครับ หลังจากจบสงครามพระเจ้ากับจอมมารที่สี่ได้ตายลง นี่ก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เซอร์เซคลูซิเฟอร์ในตอนนั้นได้ขึ้นมาเป็นทางด้านของจอมมารกับอาชูก้านะครับ แล้วก็ มีตัวละครอีกตัวหนึ่งซึ่งผมไม่ได้พูดถึงนะครับนะเซอร์เซคลูซิเฟอร์เป็นคนในตระกูลเกมโมรี่นะครับ มีพลังทำลายล้างสูงนะครับ ซึ่งตระกูลเกมโมรี่นี้พลังที่เขาใช้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นพลังของล้างบานหรือเปล่านะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนะ ซึ่งตระกูลเกมโมรี่นี้ถือว่าเป็นตระกูลหนึ่งที่สูงส่งและโหดมากๆในโลกปีศาจนะครับ ในนิยายเล่มที่ สิบสาม เซอร์เซคลูซิเฟอร์ได้ลงไปที่ยมโลกพร้อมกับปล่อยออร่านะครับ ถึงขั้นที่ผู้คุมวิญญาณแล้วก็อาซาเซลนั้นถึงขั้นตกใจนะครับว่านี่เหรอคือพลังของจอมมารเซอร์เซคลูซิเฟอร์ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นจอมมารที่แข็งแกร่งที่สุดส่วนก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตำนานของเซอร์เซคลูซิเฟอร์นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตำนานของลูซิเฟอร์นะครับหนึ่งในตำนานที่มีชื่อเสียงมากๆของตะวันตกนะครับทั้งในด้านตำนานกรีกและคริสตศาสนา เพราะว่าเป็นตัวแทนแห่งความชั่วร้ายนะครับมีตำนานมากมาย ชื่อของเทพคนนี้มาจากคำลาตินสองคำนะครับที่ผสมมาว่ารักซึ่งแปลว่าแสงสว่างถ้าผมพูดผิดไปก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้เก่งพวกอังกฤษ ต่อไปก็เป็นทางด้านของเฟรอหรือเปล่านะครับถ้าผมพูดผิดก็ต้องขอขอประทานอภัยด้วยนะครับซึ่งหมายถึงว่าผู้นำพาพอมารวมกันก็จะเป็นผู้นำพาซึ่งแสงสว่างครับลูซิเฟอร์เป็นทูตสวรรค์รูปร่างงามร่างกายกำยำหน้าตาหมดจดตากลมดวงใสใหญ่นะครับริมฝีปากสีชมพูมีปีกสีทองเหมือนนกนะครับแล้วก็เขานั้นมีพลังเกือบพระเจ้าเลยครับพลังนี่คือเขาแบบเยอะมากๆนะครับถือว่าตอนนั้นคือเขาเก่งมากๆเลยนะครับพร้อมกับน้ำเสียงที่ไพเราะจับใจนะครับเรียกได้ว่าเป็นกายที่สมบูรณ์ที่หาที่ติไม่ได้ พระเจ้าเสกสรรปั้นแต่งทูตสวรรค์ผู้นี้ขึ้นมาด้วยความประนีประนอมและตั้งใจให้ดูแลสวงสวรรค์และด้วยน้ำเสียงวาจาอันไพเราะของเขาทำให้ลูซิเฟอร์นั้นได้เป็นผู้นำร้องเพลงสวรรค์อีกด้วยลูซิเฟอร์มีจิตใจที่อ่อนโยนดีงามเป็นอย่างมากทำให้เขานั้นเอ่ออยู่กับใครใครก็รักใคร่นะครับนับตั้งแต่ถือกำเนิดมาเลยทีเดียวและแล้วจุดเปลี่ยนชีวิตของทูตสวรรค์รูปงามตนนี้ก็มาถึงเมื่อพระเจ้าสร้างมนุษย์โลกขึ้นมาโดยเอารูปกายที่สมบูรณ์แบบทุกๆแบบทุกๆส่วนของลูซิเฟอร์มาสร้างเป็นมนุษย์โดยให้เหตุผลว่าร่างกายและหน้าตาอันหมดจดของข้าเหมาะสำหรับในการปั้นแต่งมนุษย์เพื่อจะทำให้พวกเขามีชีวิตชีวาและอยู่บนโลกได้อย่างมีความสุขพระเจ้าเลยสร้างขึ้นมาครับลูซิเฟอร์ที่รับรู้และปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมากจนกระทั่งเขาได้รับรู้ว่ามนุษย์ที่พระองค์สร้างขึ้นมาบนโลกกราบไหว้บูชาสักการะแค่ในตัวของพระเจ้าเมื่อเป็นเช่นนั้นลูซิเฟอร์ก็ได้ไปทักท้วงพระเจ้าว่าตัวข้าเองนั้นควรค่าที่มนุษย์จะกราบไหว้บูชาเช่นกันเหตุใดจึงไม่มีใครทำเช่นนั้นพระองค์ทรงตรัสว่ามนุษย์เชื่อว่าท่านเป็นคนสร้างพวกเขาขึ้นมาอีกทั้งพวกเขาทำทั้งหลายต้องการนำพระองค์ไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจด้วยศรัทธาแรงกล้า เมื่อพระผู้ปกครองปกปักรักษามนุษย์เมื่อได้ยินข้อความดังนี้ความเดือดดาลในใจของลูซิเฟอร์ก็ได้ปะทุขึ้นมาพร้อมกับตะโกนบอกพระเจ้าไปว่าดีแล้วถ้าเป็นเช่นนั้นข้าพระองค์นี่แหละจะเป็นผู้ทำลายล้างมนุษย์ให้ย่อยยับเองลูซิเฟอร์ได้เผยความชั่วร้ายในตัวในจิตใจของเขาออกมาและความโอหังของตนออกมาโดยไม่ได้รู้ตัวเมื่อพระเจ้าทรงได้รู้เช่นนั้นพระองค์จึงได้ตัดสินใจขับไล่ลูซิเฟอร์ลงไปยังนรกอยู่ลึกที่สุดในปรภพนะครับซึ่งมีเปลวเพลิงแห่งไฟบาปแผดเผาอยู่ชั่วกัปชั่วกัลป์เมื่อลงมาในนรกรูปโฉมที่งดงามของเขาก็ได้ถูกแผดเผาหรือหรือว่าถูกเปิดเผยขึ้นมาครับในร่างของลูซิเฟอร์ก็ได้เปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิงบัดนี้เขาได้กลายร่างเป็นจอมปีศาจที่น่ากลัวมีเขาแพะขนาดใหญ่อยู่บนหัวผิวหนังหยาบกระด้างดวงตาสีแดงกล่ำปีกที่เคยสง่าผ่าเผยสวยงามเช่นนกในตอนนี้กลับกลายเป็นปีกค้างคาวขนาดใหญ่มาแทนที่มีง้ามเป็นอาวุธคู่กายด้วยอิทธิฤทธิ์และอำนาจความชั่วช้าที่ติดตัวมาก็เพียงพอที่จะทำให้ลูฟี่เอ้ยทุยลูซิเฟอร์ตั้งตนเป็นหัวหน้าปีศาจหรือว่าเป็นจอมมารในนรกอย่างได้อย่างไม่ยากนะครับนะลูซิเฟอร์เริ่มประกาศศักดาพยองตนในที่นั้นโดยนำด้วยกองทัพปีศาจจากขุมนรกเพื่อที่จะบุกขึ้นไปทำทำลายสวรรค์และเปิดสงครามกับพระเจ้าหมายจะทำลายสวรรค์ให้ย่อยยับเหตุผลที่ลูซิเฟอร์กลายเป็นตัวแทนแห่งบาปความคิดที่ว่าตนเองเก่งและมีพลังเหนือผู้อื่นก่อให้เกิดกบฏจนในที่สุดก็เกิดมหาสงครามครั้งที่ใหญ่ที่สุดนั่นเองโดยศึกนี้ลูซิเฟอร์ได้ชักจูงได้ถึงสองในสามของเหล่าเทพทั้งหมดเมื่อต่อกรกับทัพสวรรค์ของแม่ทัพอัครเทวทูตมิคาเอล มิคาเอลนี่ก็อยู่ในเรื่อง HighschoolDXD เหมือนกันนะครับนะก็เป็นผู้นำของเหล่าเทวดาที่มารักษาแกนรักษาการแทนพระเจ้าที่พระเจ้าได้ตายลงนะครับแต่แล้วกองทัพชั่วร้ายของเขาก็ไม่อาจต้านทางกองทัพแห่งพระเจ้าได้กลับแตกพ่ายและถอยกลับยังขุมนรกได้อย่างไม่มีชิ้นดีเหตุการณ์ครั้งนี้ถูกกล่าวขานว่าเป็นสงครามอวสานโลกนะครับหรือวันโลกาวินาศนะครับตามที่คัมภีร์ไบเบิลได้บันทึกไว้ ลูซิเฟอร์เมื่อไม่สามารถทำลายพระเจ้าและสวรรค์ได้ จึงหันมาทำลายมนุษย์แทนนะครับ ตามที่ตนอยากที่จะทำลายโลกและทำลายมนุษย์ครับ โดยเขาไม่ได้ใช้อุกกาบาตพุ่งชนโลกหรือว่าไม่ได้เสกน้ำทะเลให้น้ำท่วมมวลมนุษย์ ไม่ได้เสกพายุ ที่พัดพาทุกสิ่งทุกอย่างครับ หากเขาทำลายโดยการที่เข้าไปครอบงำจิตใจของมนุษย์โดยช้าๆ จนในที่สุดเขาก็เปลี่ยนเป็นคนละคนทำให้สิ่งชั่วร้ายที่ไม่คาดคิด ด้วยกิเลสตัณหาความอิจฉาริษยาความโลภที่มีอยู่ในตัวของมนุษย์บุคคลนั่นเอง นั่นคือพลังของลูซิเฟอร์ก็คือสามารถเข้าไปควบคุมจิตใจได้ ก็คือสมมติว่าใครที่กำลังมีความโลภลูซิเฟอร์ก็จะทำการเข้าไปครอบงำนะครับนี่ก็คือเป็นตำนานนะว่ากันว่าคนที่มีจิตใจที่ขาวสะอาดเหมือนผ้าขาวใสไร้ตำหนิและอีกด้านของจิตใจก็เป็นที่ดำสนิทหามีสิ่งใดมาจนเปื้อนไม่ได้นั่นคือด้านดีที่ที่มนุษย์และมนุษย์ที่เลวมีนั่นเองนะครับนะบ่อยครั้งที่มีเรามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันคอยช่วยเหลือกันต่างๆนานาและนับอีกนับครั้งไม่ถ้วนที่เราเคยแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันนะครับเมื่อใดก็ตามที่จิตใจมืดในตัวเรามีมากกว่าจิตใจที่ดีนะครับมันจะมาความมันจะมาด้วยความเกลียดชังอันชั่วร้ายลูซิเฟอร์และอำนาจชั่วร้ายของมันสามารถเข้ามาครอบงำได้อย่างไม่ยากเย็นเมื่อถึงเวลานั้นอีกด้านหนึ่งจิตใจที่ขาวสะอาดของมนุษย์หายไปโดยสิ้นเชิงมันถูกเข้ามาแทนที่ด้วยอำนาจอำมหิตหลีกเลี่ยงไม่ได้บ่อยครั้งที่ลูซิเฟอร์ปรากฏตัวบนโลกมนุษย์เพื่อตามหามนุษย์ที่มีความเกลียดชังและความคาดแค้นมากพอที่จะทำให้ครอบงำได้แทบไม่ต้องสงสัยเลยว่าเหตุการณ์ร้ายๆต่างๆในบ้านในบ้านเมืองที่นำมาซึ่งการสูญเสียนั้นที่ประเมินค่าไม่ได้มาจากทางด้านของลูซิเฟอร์ลูซิเฟอร์ถูกขนานนามอีกชื่อหนึ่งนั่นคือซาตานมีความหมายว่าเจ้าชายแห่งความมืดมิดในปัจจุบันในปัจจุบันมีลัทธิบูชาซาตานไม่น้อยคนกลุ่มนี้มีลักษณะสัญญาที่เป็นรูปไม้กางเขนกลับหัวนอกจากพวกเขาไม่เชื่อในตัวพระเจ้าแล้วยังยังย่ำยีคำสอนของพระเจ้านั่นเองนะครับเช่นเดียวกันกับคนอีกหลายมากที่แสดงหาความมีตัวตนจริงของพระเจ้าที่อยู่ในตัวของพระองค์แต่เมื่อมีผู้ศรัทธาเท่าใดผู้ต่อต้านก็มากเช่นกันคนที่เขาไม่คนที่เขาไม่เชื่อในตัวพระเจ้าเขาย้ำคิดว่าการบูชาตามนั้นเป็นการสัญลักษณ์ที่ไม่ได้มีอยู่จริงแสวงหาได้ทุกเมื่อเมื่อลงมือทำสิ่งใดสิ่งนั้นก็จะเป็นบาปไม่ใช่ก็จะเป็นบาปเออเป็นบาปที่ประมาณว่าถ้าเราแบบก็คือเขาคิดประมาณว่าถ้ายังไงซับพระเจ้าก็ไม่มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหลักธรรมคำสอนคือเขาไม่สนใจนะครับส่วนคนที่เขาคิดว่าพระเจ้ามีจริงเขาถือว่าหลักธรรมคำสอนของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ดีมากแล้วเขาก็จะบูชาพระเจ้านะครับอย่างไรก็ตามเจ้าชายแห่งความมืดมิดและความชั่วช้าไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าที่ไม่มีอยู่จริงเป็นเพียงเรื่องที่แต่งขึ้นขึ้นมาเพื่อยกตัวอย่างองค์ประกอบคำสอนของศาสนาคริสต์นะเพื่อให้มนุษย์ทั้งหลายแยกระหว่างว่าบาปบุญคุณโทษเท่านั้นหรือบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่เป็นเพียงคำบอกเล่าอย่างไรก็ตามยังไม่มีใครที่สามารถพิสูจน์การมีอยู่จริงของตำนานเรื่องนี้ได้อย่างชัดเจนมีเพียงจิตใจใต้สำนึกของมนุษย์อย่างเราเราเท่านั้นที่สามารถบอกได้ว่าแท้จริงแล้วซาตานมันแอบซุกซ่อนอยู่ในจิตใจได้อย่างไรในยามที่เราปลุกความชั่วร้ายขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ตัวเอาง่ายๆเขาก็ประมาณว่าทุกคนนั้นมีซาตานอยู่ในใจมีความมืดมิดอยู่ในใจ ซึ่งมันจะถูกปลุกขึ้นมาให้ทำสิ่งชั่วร้ายตอนไหนตอนไหนก็ได้เราไม่มีทางรู้นะครับ อันนี้ก็เป็นตำนานที่ประมาณว่าเสนอให้พวกเรารู้ว่า ก็คือว่าอย่าไปทำความชั่วนั่นเองนะครับนะ โดยตำนานของลูซิเฟอร์นั้นก็มีหลายมากๆนะครับ มีทั้งที่เขาว่าอัครเทวทูตมิคาเอลเป็นคนใส่ร้ายทำให้ลูซิเฟอร์ที่เป็นคนดีถูกเตะลงจากสวรรค์นะครับ หรือว่าถูกเอ่อถูกเนรเทศลงจากสวรรค์และกลายเป็นจอมมารนะครับ ตำนานของลูซิเฟอร์มีเยอะมากๆ ซึ่งถ้าใครสนใจก็สามารถไปค้นหาดูได้นะครับ แต่ว่าตำนานของลูซิเฟอร์ที่เจอกันแพร่หลายก็จะเป็นตำนานลูซิเฟอร์นั้นได้ทำสงครามกับสวรรค์แล้วก็ถูกมารเทพเตะลงมาประมาณนี้นะครับนะเอาละครับถ้าข้อมูลนี้มีความผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้นะครับเอาละครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับอันนี้ก็เป็นงานของผมด้วยครับก็ครูให้อัดคลิปลง YouTube นะครับนะก็สามร้อยวิวสามสิบคะแนนผมก็คลิปนี้ขอสามร้อยวิวและสามสิบ สามสิบไลค์นะครับนะเออจะได้เหมาะๆหน่อยเอาละครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ spoil ไว้ก่อนเลยคลิปหน้าจะเป็นการที่ผู้นำอย่างอาซาเซลนั้นมีเรื่องเกิดขึ้นแล้วนะครับนะก็รอดูคลิปหน้าเลยครับนะอัดเสียงไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ตัดต่อนะคลิปนี้จะโดนลงก่อนนะครับนะเอาละครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ See you again goodbye ครับ
覚めるは歯の理を神よりうまいしに天竜なり。
我目覚めるは歯の理を捨てし赤竜帝なり。
無限を笑い無限を憂う。
無限の希望と夢を胸に抱え王道を行く。
我赤き竜の覇王となりて、
我赤き竜の王者となりて、
汝を紅蓮の煉獄に沈めよう。
汝らに誓おう。真紅の光り輝く未来を見せるぞ。